สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องโชคดีดอน ยูทูป นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ เกี่ยวกับเรื่องอสมกับบัตรประจำตัวสมาชิก ฌกสอสมแห่งประเทศไทยนะครับ คุยกันวันนี้ครับสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบห้ารอบค่ำๆใกล้หนึ่งทุ่มครับเป็นวันสิ้นเดือนกรกฎาคม ก็ จะมาพูดคุยในประเด็น ว่า บัตรประจำตัวสมาชิกฌกสอสมแห่งประเทศไทยนั้นมีความ มีความจำเป็นไหม หรือว่ามีความจำเป็นมากไหมที่อสมจะต้องมีบัตรไว้ นะครับ สืบเนื่องมาจากมีท่านผู้ชมที่เป็นอสมคอมเมนต์มาถามว่า อสมดาวน์โหลดเอาเองไม่ได้เลยเหรอ มีที่ดาวน์โหลดไหมทำนองนี้อสมอยากจะดาวน์โหลดเอาเองแล้วก็มาปริ้นเอง เพราะว่าไปติดต่อกับ คุณหมอของเขาแล้ว ปรากฏว่าคุณหมอหรือว่าเจ้าหน้าที่ของเขา บอกว่า มันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีก็ได้เพียงแต่ว่าเรามีบัตรประจำตัวประชาชนมันก็ ใช้ได้แล้ว นะครับทำนองนี้ สำหรับประเด็นนี้นะครับเราก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องความจำเป็นจริงๆแล้ว มันจำเป็นมากมายขนาดไหนที่ต้องมีไว้ หรือมันไม่จำเป็นอะไรมากมาย อย่างไรก็แล้วแต่ค่อยไปพูดกันท้ายคลิปในประเด็นนี้ แต่ว่าเรามาพูดเรื่องบัตรทบทวนเรื่องบัตรก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงมายังไง เกี่ยวกับบัตรสมาชิกฌกสอสมแห่งประเทศไทยนะครับเดิมทีเดียว ทางสมาคมฌกสอสมเขา เขามีความตั้งใจอยากจะ ทำเป็นบัตรแข็ง คล้ายๆกันกับบัตร เอ ที เอ็ม เลยใช้พลาสติกทำ แล้วก็ทำ รูปแบบสำเร็จมาจากสมาคมฌกสอสมเลยแล้วก็ค่อยส่งมาให้พี่น้องอสมทั่วประเทศ แต่ว่าเนื่องจากต้องใช้งบประมาณจำนวนมากครับเนื่องจาก การไปสั่งทำชนิดนั้นมันมีราคาแพง ทางสมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทยเขาก็เลยแก้ปัญหาโดยการ เอาละไม่ทำเป็นบัตร เพราะว่ามันจะต้องใช้ต้นทุนต่อบัตรประมาณสัก ยี่สิบห้าบาทถึงสามสิบบาทต่อหนึ่งบัตร นะครับ ซึ่ง มันแพง เมื่อมันแพงแต่ว่าประโยชน์มันก็ ใช้ได้เหมือนเหมือนกันกับเขาทำไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ให้กับจังหวัด ทางสมาคมฌกสอสม เขาก็เลยทำเป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ให้กับจังหวัด โดยครั้งแรกนั้นเขาทำมา เจ็ดแสน บัตร ตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนหกสามนะครับวันออกบัตร เขาก็ส่งไฟล์อิเล็กทรอนิกส์บัตรนี้ไปให้กับ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทุกจังหวัด ใครเป็นอสมอยู่จังหวัดไหน เขาก็มีการประชาสัมพันธ์ผ่านจังหวัด ผ่านผู้รับผิดชอบงาน ด้านสาธารณสุขมูลฐานของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดในแต่ละจังหวัด ให้ประสานงานให้กับเจ้าหน้าที่รพสต ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแต่ละแห่ง หรือเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล ที่อสมเป็นอสมอยู่ ให้เจ้าหน้าที่ไปดาวน์โหลดเอากับจังหวัดดาวน์โหลดไฟล์ เสร็จแล้วก็มาพิมพ์ให้กับพี่น้องอสม ครั้งแรกเขาทำออกมา เจ็ดแสน บัตรนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ไปดาวน์โหลดแล้วก็มาพิมพ์ให้ ส่วนในรอบต่อๆมานะครับ สำหรับถ้ามีสมาชิกสมัครรายใหม่เพิ่มเติม ก็ทราบว่าติดต่อสอบถามไปยังสมาคม สมาคมเขาก็ตอบว่า ในรุ่นที่สมัครมาทีหลัง คนที่สมัครมาทีหลังรอบทำ เจ็ดแสน บัตรนี้ ทางสมาคมก็ทยอยทำทำบัตรใหม่ ทำไฟล์ใหม่ แล้วก็ส่งไปให้จังหวัดแต่ละจังหวัด เสร็จแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ดาวน์โหลดเอาจากจังหวัด สสจ แล้วก็มาพิมพ์ให้กับพี่น้องอสม พี่น้องอสมไปเคลือบนะครับ นี่ที่มาที่ไปบัตรเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าทำแบบนี้จะประหยัดงบประมาณ เพราะว่า เสียดายเงิน เพราะว่าถ้าเงินเอาไปทำบัตรนี่ ใช้งบประมาณค่อนข้างสูง แต่ถ้าทำเป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ส่งให้แต่ละจังหวัด แต่ละสสจ ก็แจ้งไปยังรพสตให้มาดาวน์โหลด แล้วเป็นปริ้นให้อสม แบบนี้ประหยัดงบกว่า ประโยชน์ก็ใช้ได้เหมือนกัน โดยประโยชน์ของบัตรก็คือ หนึ่ง ได้รู้จักว่าตัวเองสมาชิกเลขที่เท่าไหร่ สอง ตัวเองได้เป็นสมาชิกแล้ว สาม สแกนดู คิว อาร์ code สแกน คิว อาร์ code เนี่ยเพื่อดูการหักเงินว่า เราโดนหักเงินวันที่เท่าไหร่ ของเดือนไหน นะครับ นี่คือประโยชน์ของบัตรนะครับ เขาจะมี ในบัตรก็จะมีชื่อสมาคม และโลโก้สมาคมอยู่ด้านบนสุด ต่อมาก็จะเป็นเลขที่สมาชิก ต่อมาก็จะเป็นชื่อสมาชิก ชื่ออสมที่สมัครเป็นสมาชิก เลขประชาชน สิบสาม หลัก ทราบว่ารุ่นหลังมานี่เขาจะไม่ทำเลข สิบสาม หลักใส่ตรงนี้ รุ่นแรกเขาทำอยู่ แล้วก็มี คิว อาร์ code สแกนดูการ รายการที่เราได้จ่ายเงิน แต่ละเดือนไปแล้ว จนถึงงวดล่าสุด สแกนดูได้ แล้วก็วันออกบัตร หนึ่ง กันยายน หกสาม อันนี้เป็นบัตรรุ่นแรกนะครับ ถ้าเป็นบัตรรุ่นใหม่คนที่สมัครหลังกว่านี้ เขาก็จะทยอยส่งไปแต่ละจังหวัดให้ เจ้าหน้าที่ดาวน์โหลดเอาแล้วมาพิมพ์ให้กับพี่น้องอสมได้ อันนี้ก็เป็นจังหวัดที่อสม ท่านใดเป็นสมาชิกอยู่นะครับ นี่บัตรจะเป็นแบบนี้ ทีนี้ มีอสมถามว่าอสมดาวน์โหลดเอาเองไม่ได้เหรอแล้วมาปริ้นเองเลย คงจะลำบากอยู่ครับเพราะว่ามันมันเป็นไฟล์ขนาดใหญ่ และก็ จังหวัด เขาก็เป็นการประสานงานโดย เจ้าหน้าที่นะครับ ถ้าอสมไปดาวน์โหลดเองนี่มันคงจะวุ่นวายพอสมควรเขาคงไม่ให้ดาวน์โหลดและอีกอย่างหนึ่งการดาวน์โหลดมันต้องใช้ความเร็วอินเทอร์เน็ตค่อนข้างสูงและเป็นไฟล์ขนาดใหญ่แล้วค่อยมาเลือกเอาว่าชื่อเราอยู่ตรงไหนมันมันมันยากพอสมควรก็ต้องเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะครับ เป็น ก็เป็นก็ต้องเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่คอยบริการท่านเจ้าหน้าที่คุณหมอของท่านนั่นแหละคุณหมอ ที่พาท่านทำงานสาธารณสุขมูลฐานในแต่ละรพสตนั่นแหละจะเป็นธุระให้นะครับ ทีนี้ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่อยากดาวน์โหลดให้ ก็ต้องขอร้องให้เจ้าหน้าที่ดาวน์โหลดให้นะครับแต่ถ้าถามว่ามีความจำเป็นมากไหมที่จะต้องมีบัตรมันก็ต้องแล้วแต่แง่มุมในการคิดนะครับ ถ้ามองในแง่มุม ไม่มีความจำเป็นก็ไม่มี ถ้ามองในแง่มุมมีความจำเป็นก็มี มันแล้วแต่มุมมองนะครับในการคิด เพราะว่า ในการที่อยากจะรู้ว่าเราเป็นสมาชิก ฌกสอสมเลขที่เท่าไหร่นั้นก็ไม่จำเป็นจะต้องดูจากบัตรก็ได้สามารถตรวจ ตรวจสอบสถานะการเป็นสมาชิกที่เว็บไซต์สมาคมฌกสอสมเมื่อตรวจสอบสถานะความเป็นสมาชิกแล้ว เราก็จดเอาเลขสมาชิกก็ได้นะครับ ในแง่มุมในแง่มุมถ้าไม่อยากมี แต่ว่าถ้ามีมันก็ดีตัวหนึ่งเราจะรู้ว่าเราโดนหักเงินอะไรเท่าไหร่ตั้งแต่งวดไหนเป็นต้นมามันจะมีหมดใน คิว อาร์ Code มันก็สแกนดูได้เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น มันก็ตอบยากว่าจำเป็นไหม เพราะว่ามีอสมคอมเมนต์มาว่าเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ของเขาเนี่ยบอกว่าไม่มีความจำเป็นจะต้องมีบัตรล็อกก็มีบัตรประชาชนใบเดียวก็พอแล้ว ถ้ามองในมุมนั้นก็ ก็ในแง่มุมนั้นก็ไม่ไม่ผิดอะไร นะเราอยากรู้ว่าเราเป็นสมาชิกเลขที่เท่าไหร่แล้วก็ตรวจสอบความเป็นสมาชิกเอา เดี๋ยวคลิปหน้ามาฟังการตรวจสอบความเป็นสมาชิกจะตรวจสอบได้ตรงไหนยังไง แล้วก็จดพอตรวจสอบความเป็นความเป็นสมาชิก เห็นชื่อเราว่าขึ้นเป็นสมาชิกและเลขที่แล้วก็จดเอาเลขที่อันนั้นก็ได้แต่ว่าเราจะรู้เฉพาะเลขที่สมาชิกแต่เราไม่มี คิว อาร์ Code สำหรับสแกนดูการหักเงินอันนี้คือความไม่สบายใจของเรานะครับ เพราะฉะนั้นในแง่มุมถ้าถามว่ามีความจำเป็นไหมที่จะต้องมีบัตร ก็ มีความจำเป็นระดับหนึ่งแต่ว่าถามว่ามีความจำเป็นมากหรือเปล่าก็ไม่ถึงกับมาก เพราะว่าการที่เราจะรู้ว่าเราเป็นสมาชิกหรือเปล่าเราสามารถกดตรวจสอบที่เว็บไซต์ฌกสอสมดูได้ว่า เราเป็นสมาชิกและเขาจะบอกเลขที่สมาชิกด้วยนะครับแต่ทีนี้ในกรณี การสแกนดูการหักเงิน ในกรณีถ้าเราไม่มีบัตรนะครับ ก็สามารถโทรสอบถาม สมาคมฌกสอสมก็ได้ว่าเราโดนหักอะไรบ้างงวดไหนวันที่เท่าไหร่งวดล่าสุดเนี่ยเราโดนหักอะไรทำไมโดนหักเยอะอะไรก็ว่ากันไปแต่มันจะมีความลำบากหน่อยเพราะว่าเราต้องโทร ในวันและเวลาราชการโทรไปแล้วถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่รับก็หงุดหงิดเสียอารมณ์ แต่ถ้าเรามีบัตรมันก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่ สแกน คิว อาร์ Code ดู การหักเงินย้อนหลังตั้งแต่เราเป็นสมาชิกจนถึงงวดปัจจุบันได้มันก็ดีอย่างหนึ่ง นะครับ ถามว่าจำเป็นหรือไม่จำเป็นมันก็ ตอบยากเพราะว่า แล้วแต่แง่มุม คืออสมอยากได้ ความจำเป็นน่ะมันจำเป็นมากไหมหรือไม่มากก็แล้วแต่เจ้าหน้าที่จะคิด แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนแต่ละท่าน แต่ในความเป็นสมาชิกฌกสสมในความเป็นอสมเมื่อเป็นสมาชิกแล้ว เรารู้ว่าพี่น้องอสมอยากได้ อยากได้มากๆด้วย เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ถึง ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่เป็น คุณหมอรพสตเป็นเจ้าหน้าที่ เป็นหน่วยบริการสาธารณสุขที่มีอสมอยู่ในสังกัด ถ้าท่านเข้าใจพี่น้องอสมของท่าน ต้องเข้าใจว่าพี่น้องอสมเขาอยากได้มาก เพราะฉะนั้นก็ขอความกรุณาท่านได้ช่วยดาวน์โหลด และปริ้นให้พี่น้องอสมจะขอบพระคุณแทนอสมทุกคนทุกท่านอย่างยิ่งนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ